ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าที่นี่นะครับคือคอนโดสุดหรูใจกลางเมืองชลบุรีที่แรกนะครับติดกับเซ็นทรัลชลบุรีนะครับเพียงแค่100 เมตรเท่านั้น ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 2 ล้านกว่าๆแน่นอนครับวันนี้ผมอยากจะพาทุกคนเข้าไปเยี่ยมชมเพราะที่นี่คือโครงการคอนโดคาซาลูนาเมสโตครับ โครงการที่นี่นะครับมาในสไตล์แบบ Modern High Rise Living นะครับจาก Developer เบญญาภา Property นั่นเองครับ ซึ่งมีเพียงแค่ 335 ยูนิตเท่านั้น เป็นคอนโดที่มีมูลค่า location เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าสูงมาก คาดว่าจะสูงขึ้นเรื่อยๆอีกนะครับ ซึ่งราคาตอนนี้นะครับยังพอสามารถที่จะจับต้องได้นะครับทุกคนพร้อมทั้ง Facility ต่างๆนะครับสระว่ายน้ำที่มีขนาดใหญ่ สิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันนะครับความปลอดภัยที่นี่เป็นระบบคีย์การ์ดล็อกชั้นแบบ Double Safety ใครที่ชอบอยู่ท่ามกลางสังคม แต่ยังแอบหวงความ Privacy อยู่บ้างนะครับ บอกได้เลย EP นี้ห้ามพลาด สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการเคาะประตูบ้าน by Pokinwanit ครับ EP นี้ผมตั้งใจจะพาคุณมิตรนะ
ครับ
มาสัมผัสบรรยากาศเก่าๆมาสัมผัสกลิ่นอาย
อืม อืม
เก่าๆที่เราคุ้นเคยกันนะ
อืม กลิ่นอายแล้วคุณการผมอาบน้ำมาแล้วไม่มีอยู่แล้ว
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีความอาย
โอ้โห ตรงนี้ผมว่าทุกคนเข้าใจว่าคุณมิตรไม่เคยมีความอาย
ครับไม่อายครับ
นะครับ ที่บอกว่ากลิ่นอายเนี่ยความหมายว่าเนื่องจากช่วงหลังนะครับได้พาทุกคนไปรีวิวอสังหาแบบแนวราบมาเยอะ
ครับ ครับผม อ่า
EP นี้เลยอยากจะพาให้มาชมบรรยากาศแบบโครงการที่แบบอยู่ที่สูงๆบ้าง
เล่นของสูง
ใช่ แล้วยิ่งคุณมิตรอย่างเงี้ยเปลี่ยนบรรยากาศอย่างเงี้ยคุณมิตรชอบ
ครับ ครับโอ้ชอบอยู่แล้วกินใหม่ๆอะไรใหม่ๆนี่ผมพร้อมเสมอครับ
ตรงนี้นะครับคือบริเวณชั้น 28 ซึ่งเป็น
ครับ ครับ
Facility ส่วนกลางของโครงการที่นี่ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่จริงๆ
ครับ ครับผม
นะเพราะสระว่ายน้ำเขาใหญ่มากถือว่าเขาให้แบบจุใจนะคุณมิตรนะ
ครับผมได้ทั้งลูกบ้านเนาะแล้วก็คนที่มา
ใช่
หาลูกบ้านด้วย
ใช่ใช่จะว่าไปแล้วเราพาทุกคนเข้าไปเยี่ยมชมข้างในดีกว่า
นะครับ ครับไปเลยครับคุณการได้ไป
ว่าเป็นยังไง โอเคครับ เวลาที่เราพูดถึงเบญญาภา Property นะครับก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าในภาคตะวันออกเนี่ยต้องขนานนามให้เป็นเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ของที่นี่เลยจริงๆเขาพัฒนาอสังหามามากกว่า 20 ปี ไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรคาซาลูน่าอเวนิวเรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวเลยคาซาลูน่าพาราดิโซตอนนี้โซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดอะซีลีนเลควันเล่บ่อวินอมตะศรีราชาเบญญาภาปลวกแดงเดอะโฮมบ้านฉางระยองอีกนะล่าสุดโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่เอาใจคนเมืองระยองไปเลยนะครับโครงการเลควันเล่ระยองทุกโครงการที่เรามาเนี่ยเบญญาภาเขาพัฒนาเป็นทำเลเพิ่มมูลค่าในราคาที่จับต้องได้ทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ ที่นี่นะครับก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่เป็นโปรเจกต์สุดหรูใจกลางเมืองชลบุรีนะครับที่ต้องบอกเลยว่าสามารถ take view จากขอบฟ้าจรดทะเลเลยทีเดียวการเดินทางสะดวกสบายเข้าออกง่ายครับสามารถเดินทางได้2เส้นทางนะครับจะเข้าออกทางเส้นสุขุมวิทหลักด้านหน้าห้างเซ็นทรัลชลบุรีก็ได้นะครับแล้วก็ออกมอเตอร์เวย์เลยเชื่อมต่อกันง่ายหรือจะใช้ถนนเบญญาภาตัดใหม่นะครับซึ่งมีความกว้างถึง24 เมตรที่ทำไว้เพื่อเชื่อมต่อระหว่างถนนพญาสัจจานะครับแล้วก็ทะลุออกถนนสุขุมวิทได้โดยง่ายเหมือนกันให้ผู้คนเดินทางได้โดยสะดวกแล้วก็ จากที่นี่นะครับเดินทางไปกรุงเทพมหานครเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงหน่อยๆ ไปพัทยาก็ง่าย เราจะเดินทางไปบางแสนยิ่งใกล้เข้าไปใหญ่เลยรายล้อมไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดชมวิวสะพานชลบุรีนะครับแกรนด์แคนยอนสะพานปลาเดินทางเพียงแค่ 10 นาทีนิดๆนะครับก็ถึงแล้ว ส่วนสเปคของตึกที่เนี่ยนะครับมีความหรูหรา modern design สวยมากนะครับซึ่งมีทั้งหมด 31 ชั้นนะครับสามารถ take view ได้ทั้ง 2 ฝั่ง ทั้งฝั่ง sea view นะครับแล้วก็ฝั่ง city view และมีเนื้อที่นะครับไม่น้อยเลยนะครับประมาณ 3 ไร่เศษๆนะครับเนื้อที่ของโครงการ
ครับ
ลูกบ้านจะมีที่จอดรถถึง 100%เต็มเลยเรียกว่าห้องทุกๆ ห้องพักเนี่ยมีที่จอดรถของตัวเองนะครับ
ทุกคนครับตอนนี้เราสองคนนะครับอยู่บริเวณที่เป็น Lobby ของโครงการที่นี่นะครับ
ครับผมครับ
ที่นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นคอนโดที่เขาตกแต่งมาในสไตล์แบบ modern luxury style
ครับผม
นะครับซึ่งมีความทันสมัย
ครับ
นะครับราคาที่นี่เริ่มต้นอยู่ที่ 2.45 ล้านบาท
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าราคานี้ถือว่าแบบโอ้โหมันถูกมาก
คุ้มมากนะอยู่ใจกลางเมืองด้วย
นะครับ แล้วปล่อยเช่าได้เดือนหนึ่งอ่ะประมาณเดือนละ 15,000 เป็นคอนโดเมืองที่ยก facility เนี่ยไปอยู่บนตึกเนี่ยได้อลังการมาก
ขึ้นไปอยู่ข้างบน
ราคาห้อง 2 bedroom วันนี้อยู่ที่ประมาณ 7 ล้านนิดๆเอง
แต่ร้านนิดๆผมก็อยากได้นะแต่ว่าเงินผมพอแค่ครึ่งห้อง <laughs> เขาจะแบ่งขายผมไหม
นะให้ซื้อให้ใครอยู่
เรื่องไม่ต้องพูด <laughs> คุณการนี่เทปนี้ทำงานหนักนะมีข้อมูลแน่นมากสุดๆเลยเนี่ยคุณการ
เพราะว่าเราสองคนหน้าตาดีกันขนาดนี้นะฮะทุกคนเขาอยากจะได้ข้อมูลดีๆจากพวกเรา
<laughs> ครับ
นะครับ
อันนี้ผมไม่เถียงเลยนะ หลักฐานไม่เห็นอยู่
เข้าไปเยี่ยมชมข้างในว่าห้องข้างในเนี่ยมันจะสวยมันจะว้าวขนาดไหน
ครับผมไปเลยครับครับ
ครับตามผมมาเลยนะครับ แล้วตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณหน้าห้องที่เป็น 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับพอเปิดประตูเข้ามานะฮะห้องที่เนี่ยเขาตกแต่งมาในสไตล์แบบ modern beige นะครับซึ่งสีเนี่ยทำให้มีความรู้สึกแบบอบอุ่นมากนะครับมันจะรู้สึกแบบ soft นะครับแล้วพื้นที่เนี่ยกว้างขวางมากเพราะพื้นที่ที่อยู่ข้างหน้าผมตรงนี้นะครับสามารถที่จะจัดวางโต๊ะทานอาหารเนี่ยนั่งกันได้สบายถึง 6 คน ซ้ายมือของผมตรงนั้นนะครับมีเคาน์เตอร์ครัวนะฮะซึ่งต้องบอกว่าใหญ่นะครับแล้ว built-in มาได้แบบโอ้เหมาะสมสวยงามมากโซฟาเนี่ยพื้นที่ตรงนี้สามารถที่จะนั่งดูหนังนะครับนั่งดู Netflix เกาหลีได้สบายนะครับพื้นที่ตรงนี้นั่งกันได้ถึง 5-6 คนสบาย จากพื้นนะครับถึงฝ้าเนี่ยความสูงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2.70 เมตรก็ทำให้รู้สึกมีความแบบโปร่งโล่งสบาย เดี๋ยวตามผมมาทางนี้นะครับ ตรงนี้จะมีทางเดินนะครับ ซึ่งเดินเข้าไปห้อง Master Bedroom นะครับ แล้วก็ห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่ง ซ้ายมือเนี่ยจะมีห้องน้ำกลางของห้องนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมาใช้ห้องน้ำห้องนี้ได้นะครับ ห้องน้ำเนี่ยเขาใช้เกรดวัสดุมาตรฐานของโครงการอยู่แล้ว สามารถที่จะอาบน้ำก็ได้นะครับ เพราะเขากั้นโซนเปียกแห้งไปเรียบร้อยแล้ว ข้างหลังผมตรงนี้เป็นห้องนอนเล็ก ซึ่งห้องนอนที่เนี่ยนะครับเขามีการ built-in นะครับตู้เสื้อผ้านะครับซึ่งสามารถที่เก็บเสื้อผ้าได้หลายตัวเลยทีเดียวนะครับลูกบ้านไหนถ้ามีเด็กเล็กนะครับสามารถที่จะมาให้นอนพักได้เลยสบายนะครับเพราะว่าเตียงที่เนี่ยเขาวางเตียง3ฟุตเนี่ยยังรู้สึกแบบกว้างขวางมากเลยนะครับวางทีวี นะครับหรือจะเป็นเกมนะครับเป็นคอมพิวเตอร์นะครับแล้วห้องนี้สามารถที่จะ take view อีกฝั่งหนึ่งของห้องได้ คราวนี้เราไปดูห้องไฮไลท์ของห้องสไตล์แบบ two bedroom นะครับก็คือห้อง master bedroom นะครับห้องอาจจะมีขนาดใหญ่วางเตียง 5 ฟุตหรือ 6 ฟุตก็ยังได้นะครับส่วนตู้เสื้อผ้าเนี่ยวางเสื้อผ้าเนี่ยสองคนสามีภรรยานี่สบายๆเลยนะครับแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยเขาจะมีห้องน้ำส่วนตัวนะครับแล้วมีกั้นโซนเปียกแห้งที่สำคัญครับห้องน้ำของเขานะครับสามารถออกไประเบียงเล็กๆนะครับชมวิวข้างนอกก็ยังได้ ฝั่งนี้นะครับห้อง Master Bedroom ก็ยังสามารถที่จะ take view อีกฝั่งหนึ่งของคอนโดที่นี่ได้ เดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยมชมครับว่า Facility นะครับของที่เนี่ยจะสวยจะว้าวขนาดไหนตามผมมานะฮะ
ครับนี่นะครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ชั้น 28 ของคอนโดนะครับ ซึ่งบริเวณชั้นนี้ทั้งชั้นนะครับก็เป็น Facility ส่วนกลางของคอนโดนะครับ ซึ่งพอเราขึ้นลิฟต์มาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าห้องแรกที่เราพบนะครับก็จะเป็นห้อง game room นะครับ ห้องนี้สามารถใช้ทำเป็นกิจกรรมต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นห้องโยคะนะครับหรือว่าไว้ซ้อมเต้นนะครับก็สามารถใช้พื้นที่ในห้องกิจกรรมนี้ได้เลยนะครับผมส่วนกลางของเขาเนี่ยสามารถ take view ได้ 360 องศา sky pool and sauna นี้สามารถ take view ได้ทั้งสองฝั่งเลยครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับเป็นฝั่ง sea view ครับจะเห็นตั้งแต่ท้องฟ้านะครับจนสุดขอบทะเลจังหวัดชลบุรีเลยทีเดียว ในช่วงเย็นๆเนี่ยก็สามารถมองพระอาทิตย์ตกดินนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวนะครับที่สามารถดื่มด่ำบรรยากาศได้อย่างสวยงามมากๆ มาดูฝั่ง city view เนี่ยซึ่งเวลากลางคืนก็จะเห็นว่ามีความอลังการของไฟของเมืองนะครับแสงสีเสียงในยามราตรีเนี่ยแหมบอกเลยได้ว่าโรแมนติกสุดๆครับอาจถือไวน์มาจิบเบาๆนะครับก็ได้feel good เหมือนกันนะครับที่นี่นอกจากวิวที่อลังการแล้วนะครับ sky pool ที่นี่นะครับถือว่าเป็นสระว่ายน้ำที่ใหญ่มากเลยทีเดียวนะฮะบนนี้เนี่ยเป็นสระระบบเกลือนะครับแล้วก็ความกว้างของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5 เมตรนะครับความยาวอยู่ที่ประมาณ 29 เมตร และความลึกอยู่ที่ประมาณ1เมตร20นะครับเล่นได้ทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่นะครับด้านหลังผมนะครับในสระว่ายน้ำเนี่ยก็จะมีมุมที่เรียกว่าเป็นมุมจากุซี่นะครับซึ่งเวลาเราทำงานมาเหนื่อยๆเนี่ยเราก็สามารถมาผ่อนคลายบริเวณนี้ได้นะฮะชั้นบนก็ยังมีห้องน้ำชายหญิงแยกออกจากกันนะฮะมีซาวน่าพร้อมนะครับถือว่าบนชั้นนี้เนี่ยมีความครบจบทุกความผ่อนคลายเลยทีเดียว
ห้องฟิตเนสที่นี่มาในสไตล์แบบ Sky Fitness Panorama View ในห้องฟิตเนสที่นี่นะครับนอกจากจะออกกำลังกายนะครับซึ่งมีเครื่องเล่นฟิตเนสต่างๆเนี่ยถือว่าเยอะมากสามารถที่จะ take view รอบห้องฟิตเนสได้เลย เป็นห้องฟิตเนสที่วิวสวยมากนะครับใจกลางเมืองชลบุรีเลย ที่นี่นะครับนอกจาก Facility ที่บริเวณชั้น 28 ยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นพื้นที่สีเขียวของโครงการที่นี่ จะอยู่บริเวณชั้น 7 นะครับตรงนี้คือ Sky Garden นะครับลูกบ้านที่นี่นะครับสามารถที่จะมานั่ง relax นะครับพักผ่อนอ่านหนังสือนะครับหรือจะมาจ็อกกิ้งเบาๆก็ได้นะครับ นอกจากความสะดวกสบายนะครับที่นี่ยังมีมุมนะครับที่จะมีความ p r i v a t ส่วนตัวอยู่ด้วย เป็นยังไงบ้างครับคุณมิตร
ครับ
หลังจากที่ผมพามาสัมผัสบรรยากาศนะครับกลิ่นอายเดิมๆนะครับที่พามาโครงการคอนโดสูงๆอย่างเงี้ย
ครับ อ่า ครับ
มีความรู้สึกไงบ้างครับ
โหผมเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่ามันห่างหายไปนานนะแต่เกี่ยวกับอาคารสูงเราได้มาเห็นวิวสวยๆนะครับแล้วก็ได้มองภาพรวมของที่นี่แล้ว
อ่า ใช่ อืม อืม
ก็ครบจบในที่เดียวครับผมว่าโครงการนี้โอเคเลย
ใช่ ผมว่าโครงการนี้ตอบโจทย์อะสิ่งที่ผมชอบมากเลยนะผมว่าจุดเด่นจริงๆเนี่ยผมว่าทำเล
ครับ ครับ
เพราะว่าทำเลที่นี่นะครับเขาโอ้โหแค่100 เมตรอะถึงเซ็นทรัลชลบุรีแล้ว
ครับ ครับ
และเป็นคอนโดใจกลางเมืองที่สำคัญยังมีมุมสีเขียวมุม
อ่า
facility ที่เขาให้แบบเต็มกราฟเลย
ครับผม
นะครับ
แล้วสไตล์คอนโดเขาก็เหมือนบ้านเดี่ยวด้วย
ใช่ โอ้ใช่เหมือนบ้านเดี่ยวไม่ต้องดูแลอะไรมากนะครับแล้วเขาดีไซน์ห้องมาในสไตล์แบบหน้ากว้างเห็นไหม
อ่าอ่า อ่า ครับครับ
ที่เราเข้าไปดูในห้องรู้สึกว่าพื้นที่ใช้สอยเยอะมาก
ใช่ใช่ ใช่ ยังมีอีกหนึ่ง type เนาะที่เรายังไม่ได้พาไปทัวร์กัน
อ่า
ห้อง type ของ one bedroom นะครับ ก็ซึ่งฟังก์ชันจะคล้ายๆกันนะฮะ แต่ว่าพื้นที่ใช้สอยก็จะอยู่ที่ประมาณ
อืม
32 ตารางเมตรนะครับ มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับ
อืม
1 ห้องนั่งเล่น แล้วก็ 1 ห้องครัว ครบเหมือนกันนะฮะ ตกแต่งแบบ fully fitted เลยนะครับ
อ่า
ก็ถือว่ามีแอร์ มี built-in อะไรให้ครบหมดนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นอีกเพียบนะครับในช่วงนี้หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลย
อืม คอนโดที่นี่นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเหมาะที่จะซื้อไว้สำหรับพักอาศัยเองนะครับหรือแม้กระทั่งจะซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้
ครับ อ่า
นะครับเพราะว่าเนื่องจากตอนนี้ EEC เปิดแล้วนะครับไม่เกิน3ปี
ครับ
นะครับเผลอๆคอนโดคาซาลูน่าที่เนี่ยตารางเมตรหนึ่งผมว่าต้องมีแตะแสนหนึ่ง
ครับ โอ้
ถ้าเป็นผมนะใจผมอยากจะซื้อไว้เพื่อลงทุนจริงๆนะครับสำหรับคุณมิตรเนี่ยซื้อไว้ให้นักศึกษาอยู่ไหม
อืม ได้ครับ
<laughs>
ไม่ต้องพูด
โอเค
ครับ
เขาบอกว่าดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่
ให้ดูหาง ครับถ้าดูทรัพย์สินที่เพิ่มมูลค่านะครับนอกจากดูราคาแล้วเนี่ยต้องดูทำเลและผู้พัฒนาด้วยครับ
อืม <laughs> แม่เป็นไงคารมเรา
ซ้อมมาดีนะ
โอเคครับวันนี้เราสองคนนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคน
ครับ ครับ
นะครับก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe
ครับ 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 ครับ
นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับ
ครับแล้วถ้าอยากให้เราพาทัวร์ไปที่ไหนโครงการไหนนะครับใน EP หน้าเนี่ยก็คอมเมนต์ใต้ข้างล่างมาได้เลยนะฮะ
ไป ไอ้อันนี้สถานบันเทิงไหมเขากำลังเปิดอยู่
ก็ดีนะคุณกา <laughs> มันจะไหวเหรอ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราถ้ายังไงก็ลาทุกคนไปก่อน
ครับ
นะครับพักกันหมดครับ
พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
<laughs> โอเคสวัสดีครับ